ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Summoner Wars นะครับ โอเค ซึ่งขั้นตอนนี้ครับก็กำลังโหลดเข้าเกมอยู่นะครับ ซึ่งจะนานนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค กดไปคริสตัลมานาคริสตัลบริที่มีพลังน่าเกรงขาม ผู้คนต้องแย่งอ้าว กวด โอเค ขัดแย้งกับอารีนาภายใต้การควบคุมของสมา ทุย และผู้ชนะจะได้อย่างปรารถนากฎข้อแรกของอารีนานั้นไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงตอบรับคำท้า จะได้รับเกียรติยศแห่งชัยชนะ โอเค ไปต่อเลย โอเค ผมชื่อ S W R D ก็ G K ย่อมาจาก S W R D ใช่ปะ โอเค ก็นี่ก็คือเกาะผมเหรอ ฉันคือเอเลือนนะ นับจากนี้ไปฉันจะเป็นผู้ช่วยของเธอเอง รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะเนี่ย ฉันจะทำให้ดีที่สุดจนถึงวันที่เธอต้องพิชิตอารีนาได้เลย พวกเราตื่นเต้นกันมาก เพราะดูแรนเป็นคนแนะนำเธอเองเลยนะ ว่าแต่เธอรู้จักดูแรนหรือเปล่า ฉันมีข้อความจากเขามาด้วย ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเข้าร่วมอารีนาสินะ ดีใจนะที่เห็นเธอตัดสิน ใจเข้าร่วมกองเรานี้ด้วย คือว่าตอนนี้สภาพนักเวทมีอุปสรรคมากมายที่ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ โอเค ดูเหมือนดูรันจะเชื่อมั่นในตัวเองมากเลยนะเนี่ย โอเค กด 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 โอเค ไปที่ summon คัมภีร์ธรรมดาครับ แล้วก็ summon เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว RPG นะครับ ได้ตัวอะไรมาเนี่ยหมาป่า โอเคครับ เฮลฮังนักล่าผู้ปราดเปรียวพลังการ summon ของเธอสุดยอดเหมือนที่เขาว่าไว้จริงๆด้วย คราวนี้ลองใช้อะไร ที่ทรงพลังขึ้นค่ะ ใช้มานาคริสตัลเพื่อ summon ด้วยเวทมนต์ กด summon ครับ นี่ครับ และ summon ใช่ครับ เอาแล้วหมามัน ได้ตัวผู้หญิงมาครับชื่อนางฟ้าฮะได้นางฟ้ามา โอเค โอ้ยไม่ต่อสู้ได้ปะ ยังไม่ค่อยอยากนะ ไป ราคาไม่ใช่ที่มี ตัวนี้มันอยากได้ปะ ฮะ วันนี้ได้เปรียบนะวันนี้กัดเสมอ กัดแม่ง นี่ตีแม่งโอ้ย โอ้ย คูณ2คูณ3ตีแม่ง ตีแม่งตายห่าสมน้ำหน้า ไอ้ควายเอ้ย มาตีกู ซัมมอนอีกแล้วเหรอ โอ้ย ได้1ดาวชัวร์ ใช่หรือไม่2ดาว โอเค มอนสเตอร์ครับรูน พลัง ใส่ ใช่ โอเคเรียบร้อยครับ เพิ่มระดับ เพิ่มระดับ โอเคครับ วงแหวนเพิ่มพลัง ไม่รู้จะให้ซื้อทำไมครับโอเค ถ้าซื้อผมจะจัดการไว้ ไม่เอา นี่ดีกว่า โอเค ป้าบ สร้างเรียบร้อยครับ มาเรามาเพิ่มพลังให้ monster กันครับ ใส่ยัดเพิ่มพลังโอ้ตอนนี้ มึงใช้ไปแบบ เยอะมากอะ หมาหอนเลย โอเคครับเวล2เรียบร้อย โอเคครับ งั้น เรามาทำ quest กันดีกว่า ถ้า quest นี้เสร็จก็จบ part นะครับ โอเค เสร็จแล้วภารกิจเสร็จแล้วรับ โอเค level up แล้วครับ ง่ายว่ะ ไปเลยอีกรอบ เดี๋ยวเราจัดการอีกรอบครับ ไปลองดู สิ่งที่จบ ต่อสู้นะครับ ลีเดอร์คงต้องเป็นนี่อยู่แล้วนะ โคโรนา โอเค จัดการให้คลิปเหรอ โอเคมา ตาย ลองพาลูกกระจอกก่อนครับ ต่อมามึงตายปะ ตาย มึงตายมึงต้อง ตายตายอย่างเดียว โอเคครับก็ขอโทษนะครับที่ไม่ลงคลิปนานนะ ก็ติดหลายๆอย่างโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย